มาพี่น้อง ก้อยเดือกมื้อนี้เอาแต่เช้าเลย ที่นี่บราซิล บุ้ยฟังเสียง โอ้โหโอ้โหพ่อ แก่ข้าวพี่น้อง บ่ต้องอะไรห้าง เมี้ยน ไอ้ผ้าขี้ริ้วพันตับ คือเขาวางกันอ่ะ เออ ส่วน ลูกหวานกันเลย โอ้เจียวไหม ที่เด็ดเลย
สวัสดีบ่